อ่าตอนนี้อยู่กับน้องของขวัญแล้วก็แม่กุลนะคะ ตอนนี้น้องของขวัญอายุเท่าไหร่นะลูก
อายุสิบสอง
สิบสองเนาะทีนี้น้องของขวัญเนี่ยเป็นสิวอุดตันบริเวณหน้าผากเต็มเลยก่อนหน้าเนี่ยเป็นสิวอักเสบบริเวณจมูกใช่ไหมคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจริงๆน้องของขวัญเนี่ยอยู่ในช่วงวัยรุ่น แต่ที่น้องเป็นเนี่ยไม่ใช่สิวฮอร์โมนนะคะคุณแม่ถ้าเป็นสิวเกิดจากฮอร์โมนวัยรุ่นเนี่ยมันจะอักเสบเต็มทั่วหน้าเลย แต่น้องของขวัญเนี่ยตอนเนี้ยเป็นเฉพาะเขาเรียกว่าอุดตันบริเวณหน้าผากเป็นผดผื่นเม็ดเล็กๆบริเวณหน้าผากสังเกตวันนี้น้องไว้หน้าม้าด้วยนะจ๊ะลูกผมหน้าม้าเนี่ยมันจะระคายเคืองมันจะระคายเคืองทำให้เราเป็นสิวบริเวณหน้าผากได้ แต่ของหนูอะไม่ได้เป็นเยอะมากนะไม่ได้น่าตกใจลูก ทีนี้ต้นเหตุอะเราต้องมาดูก่อนว่าวันนี้หนูนอนกี่โมงลูก
เอ่อวันนี้นอนสามทุ่มครึ่ง
ไม่ใช่แค่วันนี้ลูกปกติในทุกๆวันนะหนูนอนกี่โมงเออสามทุ่มครึ่งจริงๆไม่ดึกนะคะ
สามทุ่มครึ่งค่ะ
ถ้าคนที่เครียดกังวลนอนดึกนะคะ สิวผดสิวผื่นจะขึ้นหน้าผากเนี่ยตลอดเลย ช่วงไหนที่หนูอ่านหนังสือเยอะช่วงไหนที่หนูเครียดหรือนอนดึกๆ มันก็จะขึ้นตลอด ไม่ได้หมายความว่าเอ๊ะวันนี้เรามาเคลียร์สิวแล้วสิวจะหายไปหมดเลย เพราะมันเกิดจากปัจจัยภายในของเราด้วย ตราบใดที่เรายังเครียดกังวลนอนดึกอยู่ สิวผดสิวผื่นหน้าผากจะขึ้นได้ตลอด ไม่ใช่เฉพาะเด็กนะคะคุณแม่ ผู้ใหญ่เราก็เป็น
ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
เออถ้าเกิดสมมติว่าเออวันไหนเราเครียดกังวลอย่างเงี้ยนะคะแม่บางทีเช้ามันขึ้นผลึกเต็มหน้าผากเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้หนูก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะหนูนอนกี่โมงนะอ่าแล้วก็ถ้าเป็นไปได้หน้าผากเนาะไม่ยามไม่ให้ผมมันระคายเคืองอ่ะลูก หรือคือแม่เข้าใจว่าเด็กชอบไว้ผมหน้าม้านะแม่น้องมันน่ารัก ทีนี้วันไหนเสาร์อาทิตย์หนูไม่ได้ไปไหนหนูก็เปิดเหม่งบ้างลูกเออให้หน้าผากมันระบายอากาศบ้างอะไรอย่างนี้นะลูกเนาะแล้วที่สำคัญวันนี้คุณแม่สังเกตเห็นผิวหนูค่อนข้างแห้งมากเนี่ยบริเวณหน้าผากนะลูกมันลอกเป็นขุยๆเลยแสดงว่าหนูใช้น้ำอุ่นในการล้างหน้าหรือไม่งั้นหนูก็ต้องอาบน้ำที่อุ่นแล้วก็ร้อนมากๆใช่ไหมเอ่ย
ใช่
อ่า เวลาที่เราอาบน้ำที่มีเอ่อเขาเรียกว่าสังเกตเลยกระจกถ้าเป็นเงาฝ้าขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันอุ่นจนเกิดไอร้อนพอไอร้อนพวกนี้มันจะทำให้รูขุมขนเรากว้างด้วยนะลูกนะแล้วก็ทำให้ผิวเราแห้ง พอผิวเราแห้งมันก็จะเกิดสิวผดสิวผื่นได้ง่ายเพราะฉะนั้นหนูอาบได้ลูกเพราะว่ามันฤดูหนาวเนาะแต่หนูต้องรีบเอาน้ำเย็นล้างหน้าทันที เออล้างหน้าเพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้ผิวมันแห้งเนาะแล้วที่สำคัญหนูต้องทาครีมบำรุงเยอะๆนะคะเพื่อไม่ให้ผิวมันแห้งกร้านถ้าผิวแห้งเนี่ยมันเป็นต้นเหตุหลายๆอย่างลูกไม่ว่าจะผิวแห้งกร้านหมองคล้ำตอนนี้หนูยังเด็กอยู่แต่ถ้าเราเลยสักยี่สิบห้าขึ้นไปใช่ไหมแม่ฝ้ากระเริ่มมาแล้วเออฝ้ากระเริ่มมาแล้วเนาะหนูต้องทาครีมบำรุงเยอะๆแล้วก็กันแดดนะคะวันนี้จำได้ไหมลูก หนึ่งอาบน้ำด้วยน้ำเย็นหรือน้ำปกติ
ค่ะ
แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้หนูก็อาบน้ำอุ่นแล้วก็รีบเอาน้ำเย็นตบท้ายด้วยอีกรอบหนึ่งแต่หน้าเนี่ยอย่าเอาน้ำอุ่นน้ำร้อนล้างเด็ดขาดโอเคไหมสองต้องบำรุงผิวเยอะๆทาครีมบำรุงเช้าเย็น
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้จริงๆหน้าผิวของน้องเป็นคนที่พื้นผิวดีมากนะแก้มเนี่ยใสไม่มีอะไรเลยเนาะแล้วก็บำรุงเยอะๆแล้วก็กันแดดเนาะแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเกิดว่ากังวลเดี๋ยวรอให้โตอีกนิดนะคุณแม่นะ จริงๆ ถ้าต้นเหตุของมันแล้วเนี่ยเราจะกำจัดขนออกให้ทั่วหน้าเลย เพราะว่าขนเนี่ยเป็นต้นเหตุของรูขุมขนกว้าง พอรูขุมขนกว้างก็จะอุดตันง่าย เนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีปัญหาเรื่องสิวอะไรเยอะมีแต่บริเวณหน้าผากหนูก็อย่านอนดึก
ค่ะ
โอเคนะคะดูแลตัวเองแล้วก็เดี๋ยวยังไงหน้าใสแน่นอนค่ะคุณแม่จ้าขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว